สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าไปโหลดคลิป video มาในนั้นมันมีเพลงอะอยากจะเอาเพลงในนั้นนะมาทำเป็นริงโทนนะทำได้ไหมทำได้พี่ แต่ว่าฟังก์ชันในโทรศัพท์มันไม่พอที่จะทำไม่มีเครื่องไหนทำได้โอเคไหมฟังก์ชันในโทรศัพท์นะไม่มีนี่ต้องโหลดแอปครับโอเคไหมต้องโหลดแอปเลยอย่างแรก ก็เข้าไปใน Play Store พี่ต้องเข้าไปใน Play Store หลังจากนั้นแล้วก็เข้าไป search กด search ตรงนี้นี่กด search แล้วใช้คำว่าอะไร เราก็มาใช้คำว่าแปลง video เป็น MP3 เพราะว่าพี่โหลดมาเป็น video มันต้องแปลงเป็น MP3 นะพี่จะโหลดไปแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ตามใจเมื่อกดแชร์ไม่ใช่กดค้นหาปั๊บมันก็จะขึ้นมาอันนี้เราจะเลือกแอปแอปหนึ่งมาต้องบอกว่า เราเลือกเพราะว่า คุ้นเคย และที่สำคัญดาวเยอะนะเราเห็นดาวเยอะมากนี่ 4.8 ดาวปกติเต็ม 5 ดาวนะอันนี้เกือบเต็มเลยทีเดียวลองใช้งานแล้ว เจ๋งโคตรโอเคเราชอบเราก็กดเข้าไปเซ่เด้กดเข้าไปเอาตัวนี้นะเอานี่ชื่อเขาต้องชื่อนี้ด้วยนะไม่ใช่ เอาง่ายๆให้มันเหมือนอันนี้ก็แล้วกันไปโหลดมาโหลดมากดโหลดพี่กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งใช้เวลาสักนิดหน่อยนะเป้มันก็จะทำการดาวน์โหลด รู้สึกจะ10 10 10 11 เมกมั้ง11 เมกประมาณนั้นนะไม่เยอะ โหลดเสร็จปั๊บก็ กดเปิดหรือพี่จะไปกดเปิดจากตรงแอปก็ได้จากข้างนอกเนี่ยนะนี่พี่โหลดมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้พี่ก็กดเข้าไปก็เปิดขึ้นมาไปอันนี้เราโหลด video มาเราจะเอามาทำการทดสอบโอเค หลังจากเปิดเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะเราก็ไปกดนี่เราจะแปลง video เป็นไฟล์เสียงโอเคไหมกดลงไปตรงนี้กดปุ๊บมันจะทำอะไรมันถามดิพี่ ถามขออนุญาตก่อนคุณจะอนุญาตให้แปลง video เป็น MP3 ต้องอนุญาตให้เข้าถึงไฟล์รูปภาพไฟล์ video ในอุปกรณ์คุณนะคุณก็ต้องกดอนุญาตถ้ากดปฏิเสธถือว่าจบเลยนะจะบอกให้ แล้วมันจะเข้าได้ยังไงล่ะกดปฏิเสธต้องอนุญาตเข้าไปอนุญาตปั๊บเราก็จะเห็นเป็นไฟล์ video ทั้งหมดในเครื่องของคุณน่ะ เขาบอกว่าอะไรเขาก็จะบอกว่า ถ้าอยากแปลงรวดเดียวเลยเนี่ยนะให้มากดตรงนี้กดปุ๊บมันก็จะเลือกทั้งหมดแล้วแปลงรวดเดียวเลยโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นไม่เอาเราเอาอันเดียวก็พอเราก็เลือกเอาสักอันหนึ่งกดติ๊กลงไปติ๊กเอาเด้อๆเลยติ๊กโจ๊ะลงไปมันก็ขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เนี่ยนะมันจะมีอะไรให้เราเลือกบ้างอันนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็น AAC เป็นนามสกุลไฟล์โอ้มันไม่ใช่ MP3 ถามว่าได้ไหมไม่แน่ใจแต่ในคลิปเราจะทำเป็น MP3 โอเคเราก็กดติ๊กลงไป กดติ๊กโจ๊ะลงไปปั๊บมันก็จะให้เราเลือกนี่ ให้เราเลือกเป็น MP3 จะเลือกเป็นอย่างอื่นก็ได้มีให้เลือกบานเลยรู้จะเลือกอะไรเยอะแยะ โอเค เมื่อเรากดเลือกเรากดเลือกเป็น MP3 จึกลงไปอย่างนี้มันก็จะมีให้เราเลือกอีกเอาให้เราเลือกให้ครบเลยนี่มันก็จะเป็น 128 KB ซึ่งปกติเป็นมาตรฐานอยากให้สูงกว่ามาตรฐานก็ติ๊กลงไปนี่ติ๊กจึกเราก็จะมีให้เลือก192 KB 256 KB 320 KB อยากได้ความใหญ่ของไฟล์เยอะๆก็เลือกเยอะๆความคมชัดของเสียงมันก็เยอะไปด้วยแต่หูจะฟังถึงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะโอเค 128 KB แล้ว <coughs> ในนี้มันจะมีอีกที่น่าสนใจ คือ แอปนี้เจ๋งมากทำไมมันตัดเสียงได้ด้วย <laughs> นี่ มีตัดเสียงได้ด้วยนี่ตัดเสียงนี่มีรูปกรรไกรชับๆเราก็ตัดเราจะตัดเราไม่ต้องการบางช่วงนี่กดลงไปมันจะมีให้เราเลือกเราก็แตะไอ้ตรงจุดตรงนี้เนี่ยนะไอ้ขีดเนี่ยนะเราสามารถลากได้ลากจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่าลากได้ลากปั๊บคุณก็จะเห็นเวลาเห็นไหมเวลามันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมเปลี่ยนไป อันนี้เนี่ยบางทีเราต้องการแบบจุดจุดเป็นวิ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 เนี่ยเราก็สามารถนะอันนี้มันกดนี่กดบวกกดบวกกับกดลบคุณจะบวกจะลบคุณก็กดเอาเนี่ยมันกดบวกได้เนี่ยกดบวก6บวกจุด6จุด7จุด8จุดอะไรเงี้ยมันสามารถเนี่ยเขาก็เลือกได้หรือจะเลื่อนเอาก็ตามใจแล้วแต่ชอบเลย แต่บางที มันไม่ได้อย่างมือเลื่อนน่ะมันก็ต้องมากดให้มันเป็นวิวินะเราอยากได้กี่วิล่ะถ้าเกิดเรา กดเสร็จแล้วเนี่ยนะเราไม่แน่ใจว่าเสียงมันตรงที่ต้องการไหมก็กดเล่นโอเคไหมแต่ตามใจไปกดเอาก็แล้วกัน อ๋อพอแล้วเอาแค่นี้มาแล้วก็เราก็กดเสร็จแล้วเราคิดว่าเอาแค่นี้นะสถานการณ์สมมุติกดตุ๊กติ๊กถูกติ๊กถูกนี่ตุ๊กติ๊กลงไปนะหลังจากนั้นแนะนำอันนี้เป็นคำแนะนำไม่งั้นต้องไปเปลี่ยนเอาที่หลังวุ่นวายก็เปลี่ยนมาตรงนี้นี่แหละนี่เปลี่ยนตรงนี้เลยนี่กดติ๊กลงไปนี่ติ๊กลงไปตรงชื่ออันนี้เป็นชื่อของไฟล์เสียงที่ คือมันเป็นชื่อไฟล์คลิปวิดีโอโอเคไหมถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคุณก็ควรจะเปลี่ยนซะเพราะว่าเปลี่ยนแล้วมันจะได้เป็นชื่ออย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยนไงโอเค อ๋อ <coughs> กดลบปื๊ดแล้วเราก็ตั้งชื่อสักชื่อหนึ่งนี่เราก็ตั้งเลยไม่ใช่เดี๋ยวโทษลบออกก่อนเดี๋ยวโอเคมาเราก็ตั้งเอาสักชื่อหนึ่งกับพี่ก็ตั้งอะไรก็ได้มันสั้นๆแล้วมันจำง่ายหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหาเพลงไม่เจอบอกก่อน มันจะหายากไม่ใช่อะไรหรอกเวลามันตั้งแล้วมันพี่ตั้งอะไรไปเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็กด เราก็กดแปลงพอกดแปลงปั๊บเนี่ย มันก็จะ เอาตั้งเป็นชื่ออีกชื่อดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเห็นโฆษณาเอาคุณไปพี่ไปเห็นเองก็แล้วกันนะโอเค <coughs> เราตั้งเหมือนที่เคยตั้งไว้แล้วเรากดแปลงพอกดแปลงปั๊บเนี่ย มันจะเด้งโฆษณาขึ้นมาโอเคไหมโฆษณามันก็จะมีกากบาทตรงมุมแถวๆเนี้ยพี่ก็กด ออกกดออกกดกากบาทออกไม่ใช่ไปกดโฆษณาแล้วพี่เดี๋ยวไปหน้าโฆษณาเลยไปหน้าเว็บหน้าอะไรก็ไม่รู้เลยนะอันนี้ต้องเข้าใจว่าแอปนี้มันเป็นแอปฟรีนะพี่ใช้ฟรีเพราะนั้นไม่ต้องมีโฆษณาไม่อยากให้มีได้ไหมได้พี่เสียตังค์ครับผมพี่ต้องไปเสียตังค์เลยเคยทำคลิปเสียตังค่าแอปไปแล้ว ของอันนี้ของบริษัทนี้แหละแต่อีกแอปหนึ่งไม่เป็นไรช่างไปดูย้อนหลังเอาก็แล้วกัน หลังจากนั้นมันก็จะเป็นไฟล์โอเคไหมเป็นไฟล์เสียงคำถามคือมันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ก็ผมก็ดูในแอปก็ได้นะ ในแอปมันก็จะมีช่วงต้นน่ะเดี๋ยวมันที่ก่อน มันก็จะไปอยู่ตรงโฟลเดอร์ output นี่ตรงนี้จึกลงไป โฆษณาจนได้โอ้เยอะจริงๆเมื่อกี้ก็จะมีให้ปิดตรงนี้มันมีปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ก็ได้ไม่รู้มันแล้วแต่โฆษณาหน้าตาเป็นยังไงพี่ก็ปิดเอาก็แล้วกันมันมีตรงไหนให้ปิดก็ปิด เราก็จะได้ไฟล์เสียงมาแบบนี้นี่เป็นไฟล์เสียงแบบนี้โอเคไหมถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนชื่อคุณก็มาเปลี่ยนได้ในการติ๊กไอ้ตรงจุด3จุดตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะกดปุ๊บแล้วก็จะมีคำว่าเปลี่ยนชื่อพี่ก็เปลี่ยนเอาละกันเอาให้มัน หาง่ายให้หาง่ายโอเคมา บางทีก็บอกแล้วไฟล์เสียงมันไปอยู่ไหนไฟล์เสียง ไฟล์เสียงพี่ต้องไปดูใน โอเคมาไปดูกันได้เดี๋ยวหาว่าไม่บอกอีกมาให้ครบไปเลยมาตัวจัดการไฟล์ในเครื่องตอนนี้เราอยู่ใน Poco M3 โอเคในเครื่องคุณมันโฟลเดอร์จัดการไฟล์อะไรนั่นแหละเข้าไปเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องเลือกเป็นพื้นที่ภายในเครื่องจริงๆแล้วมันจะปรากฏเป็นอันแรกอันนี้ของเครื่องนี้ยี่ห้อนี้มันเป็นแบบนี้คือ ไฟล์แรกมันอยู่ตรงแรกเลยนะ แหมมีโฆษณาด้วยน่าเกลียดจริงๆเลยเอาป้าจ้างเธอ กดไปตรงโฟลเดอร์มาแล้วเราก็ไปเลือกพื้นที่จัดเก็บภายในโอเคไหมอยู่ในพื้นที่จัดเก็บภายในนะพี่นะเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเราไปหาคำว่าอะไรนี่ไง Video to MP3 ชัดเจนโอเคไหมมันจะอยู่ในนี้กดเข้าไป อะไรอะโปรดทราบ ไม่ต้องหรอกช่างเถอะกดเข้ามาคุณก็จะเห็นนี่ อ้าวผู้กันไม่ทำงาน เราจะเห็นไฟล์เสียงอยู่ตรงนี้คุณจะย้ายไปไว้ในไปไว้ใน micro SD card ก็ได้ไม่ต้องอยู่ในเครื่องเผื่อบางที เปลี่ยนเครื่องแล้ว มันจะได้อยู่ใน micro SD card เราจะได้หาของเจอก็ได้คุณก็ย้ายไปสี่อันนี้ไม่สอนย้ายเรามาสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นริงโทน มาแล้วเราก็ไปเลือกในตั้งค่าใช่ไหมเราไปเลือกดูจะเห็นไฟล์เสียงไหม แล้วเราก็เลื่อนลงไปแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าเสียงและการสั่นเตือนโอเคกดเข้าไปแล้วเราก็ไปเลือกเสียงเรียกเข้านี่นะเสียงเรียกเข้านะจ๊ะจากกดเข้าไปนี่แล้วเราก็มาเลือกเปลี่ยนเสียงจากตรงนี้กดจึก แล้วเราก็ไปเลือกแหมมันไกลเหลือเกินเลือกริงโทนในเครื่องนี่กดจึกเข้ามาแล้วก็มาเลือกตัวจัดการไฟล์มาเอาสักอันนึงเถอะพี่ เราก็จะเห็นนี่เห็นไหมคำว่ารักก็ MP3 ที่เราตั้งไว้ก็อยู่ตรงนี้เลยพี่ก็ติ๊กถูกปั๊บก็ใช้ได้ตามปกติเลยอย่างที่เป็นริงโทนแล้วเห็นไหมมันเป็นริงโทนแล้ว อันนี้ก็เป็นการแปลงวิดีโอที่ไปโหลดมาจากไหนก็ไม่รู้นะอาจจะโหลดมาจากไลน์จากเฟซจาก YouTube จากอะไรไม่รู้โหลดมาแล้วพี่อยากได้เป็นริงโทนทำเป็นริงโทนทำได้ก็ทำด้วยแอปนี้ก็แนะนำดีแอปอื่นไม่เคยใช้ <laughs> ไม่เคยใช้ คุ้นเคยกับบริษัทนี้เขารู้สึกว่าเขามีคลื่นความถี่คล้ายๆผมอะผมมองแล้วผมมีความรู้สึกเวลาใช้งานแล้ว กดอย่างนี้กดอย่างนี้มันเข้ามือดี คุณอาจจะชอบยี่ห้ออื่นคุณไปโหลดยี่ห้ออื่นเอาก็แล้วกันแต่ผมแนะนำแอปนี้โอเคไหมโอ้ผมนำยี่ห้อนี้แหละประมาณนี้แหละเอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ